สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม เฮ้ยปวดกระตุกเลย ในเกม Minecraft นะครับ Minecraft โลกมังกรครับเอาละครับ คือ ก็เลยครับ คือตอนที่ผมสร้างบ้านใช่ไหมผมอัดแล้วแต่ว่าเสียงมันดังเกินนะครับ มันก็เลยไม่ได้ครับ ก็เลยแบบ ผมต้อง <laughs> ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับ อี พี ที่สี่ อี พี ที่แบบอะไรนะ อี พี สร้างบ้านอ่ะ ขอโทษด้วย ตอนนี้ก็น่าจะมืด เอ้ย ประตูหาย เอ้า เอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้า ปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย เอ้า ปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เกินไป เออ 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 เอ้า ปีนขึ้นมาได้ไงเนี่ย เอ้า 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 ปีนขึ้นมาได้ไงอะโลกมังกร ได้ด้วยเหรอ อืม เอาอาหารมาก่อน อืม น่าจะได้แล้วนี้ มันมืดอยู่นะท่านผู้ชม ผมก็นอนไม่ได้ด้วยประเด็น เอ้ย นอนได้นะ ครับ เอ่อ วันนี้ผมว่าผมจะลงเหมืองนะครับ โอ้ดูดิ เต็มเลยอ่ะ อืม เก็บไป เก็บไป สิ่งที่ผมต้องเตรียมใช่ไหมไม้ สติ๊กมา ฐาน เอ้ย นี่ ก็นี่มา เออ โอเค โอเคครับสัตว์มา เก็บไป อืม อาหารไม่จะพอนะ เอ๊ะ น่าจะพอ นี่ก็จะได้ เอาเพิ่มมาด้วย โอเค ก็ไอ้นี่เหรอ นะเอาของออกมาก่อน มันเป็นกระเป๋านะฮะท่านผู้ชม เย้ เอาไว้ใส่ของ โอ้ย โอ้โคตรเยอะ เออ ผมจะตาย เออ เออดุมยิงโอ้โห เกินไป ตาย โอ้โห คือโหดแท้ เกิดมาก็ตายแล้วนะ ดูดิมันจริง โอ้ดูดิ มีตืบดับด้วยโอ้โหตืบดับเฮ้ยสกิปเปอร์ มันนึง เฮ้ยเอ้าตายได้ไงเนี่ย เอ้า โอ้โห คือแค่เข้าใกล้คือตายแล้วท่านผู้ชมดูดิ เอ้า งงเด้อ โอ้ แค่เข้าใกล้ก็ตายแล้วอ่ะมันเลยนะ นี่ โอ้โห คือเยอะแท้โอ้โหดูดิ แล้วผมจะรอดในเหมืองไหมเนี่ยประเด็นอ่ะ เจ็บกัน โอ้ผมจะรอดในเหมืองไหมเนี่ย เอออะไรวะ นี่มา แล้วก็ นี่ อะไร ครับ ผมขาดอะไร ขาดกางเกง โอเคก็ ดาบเล่ม โอเคสวย ว่าผมน่าจะไม่รอดเลยนะ เออผมขอโทษนะครับผมเป็นหวัดสูง ไม่ค่อยสบายขอโทษนะครับถ้าเกิดเสียงผมมัน มันจะดูแหบๆขอโทษด้วยนะ คือยังไงล่ะ นะขอจัดของก่อน นี่ลงมานี่ลงมานี่ เออใช่อันนี้ก่อน โอเคโล่ แล้วก็อาหาร เออ เออแล้วก็ เก็บอะไรเก็บเหล็ก โอเคน่าจะได้แล้วไป let's go ได้เวลาลงเหมือง ไม่รู้ผมจะรอดหรือจะร่วงลงเหมือง ดูกันนะครับอืมอืม เฮ้ย โอ้โห เอ้ยซอมบี้ creeper เฮ้ยเฮ้ย ดูดิมันวิ่งมา โอ้โหโอ้โหมันแตกเลยเหรอ เกินไป มันระเบิดเลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ประเด็นอ่ะ คือมันเข้าใกล้เราไม่ได้แสดงว่าถ้าเกิดเข้าใกล้คือเราตายเลยอ่ะ เราอย่าให้มันเข้าใกล้นะ น่ากลัวจัด เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ โอ้ เกือบตายอ่ะประเด็นอ่ะ โอ้มาอีกแล้ว นั่นเลย ดีนะมีโล่ไม่มีโล่ตายเรียบร้อยเลย ดี เอ้ย โอ้โหโอ้โห เรื่อยๆก่อน คือประเด็นพวกนี้มันถือของเลยท่านผู้ชมดูดิ มันถือของ ดูดิถือของอ่ะ ดูดิ ผมเอาบล็อกมาก่อน โอเค ตีไม่โดนหรอ เดี๋ยวดูนะ นี่ก็เรียกสมองอาจารย์ฉลาดนะครับใช้สมองอาจารย์ฉลาด เดี๋ยวอุ้ยดอกเพชรด้วยประเด็นอ่ะ สวยดีครับ สวยดอกเพชรด้วย เอ้ย ดอกเพชรด้วยอ่ะดูดิ โอ้โหโคตรโหดดูดิ ตีก็แทบตีจะไม่ตายอ่ะ เกินไป แบบบางคนโคตรโหดอ่ะ นี่ถ้าเกิดเล่นไม่เก่งนี่อยู่ไม่ได้นะผมว่า ไม่งั้นตายแน่นอนอ่ะ ขึ้นก่อนเลย เอ้ย โอ้ คือโหดแท้ เก็บของก่อนนะ รู้สึกว่าไปแค่นิดเดียวของมันก็เต็มแล้ว ดูดิ ไปนิดเดียวของก็เต็มแล้ว อืมของหมด เดี๋ยวค่อยแบบ ค่อยแบบ มาทิ้งนะค่อยเก็บมาทิ้ง เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่กลับมา แต่ตอนนี้ก็เก็บไปก่อน ค่อยมาจัดของ จะมืดแล้วดิขอนอนก่อนดีกว่า อืม มีของอยู่นะตอนเนี้ย ผมก็ยังจะแบบยังไม่รีบทำฟาร์มนะเดี๋ยว เราขึ้นมาจากเมืองก่อนเราค่อยทำฟาร์ม <coughs> โอเค ไป ได้เวลาลงเมืองต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรท่านผู้ชมดิ โอ้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ มันน่าจะอยู่ใต้นี้แน่นอน ตัวไหน อยู่ไส เอาหายไปแล้ว นั่นไง เฮ้ยโอ้ ตีแรงแท้ ตีแรงอยู่นะ โอ้ ตาย ตายอีกแล้ว เออ ผมจะเอาของยังไงเนี่ย ต้องกลับธนูอ่ะ แต่ว่าผมว่าน่าจะข้ามไม่ได้แน่นอน ขอจบบ้านก่อนนะครับ อยู่ไส อยู่นู่นแล้วโอ้ยของผมหายหมดแล้วประเด็นอ่ะ ไม่จะเอาของผมไปหมดอ่ะ โอ้จบเลย <coughs> น่าจะเอาของผมไปหมด เฮ้ยมันขึ้นบ้านมา เฮ้ย เฮ้ย อืมอืมเอาไงเอาไงหนู ผมว่าผมต้องทำเหมืองบ้านว่ะ ไม่งั้นผมไม่รอดแน่นอน ประเด็น pickaxe แล้วก็ของอะไรผมที่มันหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ โหดเกิน แล้วประเด็นมันตีประตูผมพังด้วย เออเกินไป อืม เอาไหมอ๋อไอ้นี่ดวงอยู่ว่า ถ้าเกิดผมตายอีกผมว่าผมแม่นี่นะผม ผมยังไงวะ จะ <coughs> ขุดเหมืองเองแล้ว ทำเป็นเหมืองเองแล้วกัน อืม โอเค เจ็บไป เจ็บ ไป แล้วก็ถอด ถอดมา ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ไปดูไปอีกรอบ <coughs> ไปเลโก้ลืมเหรอ เอ้ยมีเจ้าทะเลป่ะล่ะ ไม่ใช่ว่าว่ายว่ายแล้วตายนะไม่เอานะ เดี๋ยวน่าจะไม่มี น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ใหญ่อยู่นะ เป็นเหมืองน้ำอ่ะ ใช่ปะเหมืองน้ำใช่ไหมเนี่ย ที่ว่าไง เอ้ยเป็นถ้ำเหมือนกัน สวย สวยตัวนี้ ไปทิ้งก่อนนะครับ โอ้ กดตาย นี่นะ <coughs> มีฐานด้านบน สวย เออ คืออะไรโอ้โห โอ้โหแล้วเป็นประเด็นเลย คิปเปอร์มาด้วย โคตรโหด โอ้ ตายเลย อืม ว่าผมขุดเหมืองดีกว่าท่านผู้ชม ถ้าเกิดผมไม่ขุดเหมืองผมว่าผมน่าจะตาย กลับไปเอาของก่อน แล้วขุดเหมืองดีกว่า อืม โหดเกินไปว่าเอาชีวิตรอดยาก เออนั่นสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ